สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่เก้ามกราคมสองห้าหกเก้านะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของศึกจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนี้นะครับทุกวันศุกร์ทีมงานจิตเมืองนนท์จะมาจัดมวยนะครับก็ที่เวทีอตกสามนนทบุรีนะครับมวยก็มีสองรอบนะครับเริ่มชกเนี่ยตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับรอบแรกสี่โมงเย็นแล้วก็รอบที่สองเนี่ยมาตอนหกโมงเย็นนะครับรอบที่สองก็ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับไปดูคู่มวยรอบแรกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับจัดโดยทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฉลามขาวจิตเมืองนนท์นะครับรับชมได้ทางช่อง True Now นะครับฉลามขาวจิตเมืองนนท์นะครับเจอกับพิชัยมราชภัฏโคราชนะครับฉลามขาวเนี่ยประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับเจาะยางขว้างกระจกนะครับสายต่ำนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้ายอดวิชามาขณะที่คู่ชกนะครับ พิชัยนะครับพิชัยเนี่ยมวยจากบุรีรัมย์นะครับ ซ้อมลูกบ้านใหม่ที่โคราชนะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับไฟล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าเจ้าวายุนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฉลามขาวนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเอตันบ้านแลมบ้านะครับเจอกับณเดชน์ อังเลยิมนะครับเจ้าเอตันนี่มวยจากชลบุรีนะครับ ซ้อมบ้านแลมบ้าที่ชลบุรีนะครับก็ประเภทครบเครื่องนะครับมวยซ้ายวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะเจ้ากำปั้นนะครับขณะที่คู่ชกนะครับณเดชน์นะครับณเดชน์ชื่อหล่อเลยนะครับณเดชน์อังเลยิมนะครับมวยแปดริ้วจากเชิงเทรานะครับ ซ้อมที่ศูนย์กีฬามวยอังเลยิมนะครับ ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะเจ้าบิ๊กบอสนะครับบิ๊กบอสเทศบาลตำบลกุดน้ำใสนะครับคู่นี้ชอบไปที่เอตันนะครับและก็คู่ที่สามนะครับพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่นะครับเจอกับยอดภูตองพัชระ ยิมนะครับ <coughs> เจ้าพยัคฆ์มณีนี่มวยจากนครศรีนะครับ ซ้อมสวนจากคาเฟ่ก็ประเภทมวยเข่าสูงยาวนะครับขณะที่คู่ชกนะครับยอดภูตองนี่มวยจากกาญจนบุรีนะครับซ้อมพัชระยิมนะครับก็ประเภทมวยสูงยาวฝีมือดีนะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็ชนะน็อกยกที่สามเจ้าชัยชนะนะครับคู่นี้ชอบไปที่พยัคฆ์มณีนะครับพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่แล้วก็คู่เอกนะครับป้อมเพชรสิทธิ์เจทูลครับเจอกับฮอสเซน ทันเดอร์มวยไทยนะครับป้อมเพชรนี่มวยจากกาฬสินธุ์นะครับก็ประเภทมวยบู๊นะครับวงในดีมีลูกขวางหน้าครับขณะที่ฮอสเซนนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเข่าโบเวนนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฮอสเซนนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบไปที่เจ้าพยัคฆ์มณีนะครับพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่และก็พยัคฆ์มณีและก็ฉลามขาวนะครับพยัคฆ์มณีแล้วก็ฉลามขาวนะครับ ส่วนช่วงที่สองนะครับรับชมได้ทางช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะครับเจอกับเจ้า ยอดมณี ยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับ วี ไอ พี นี่มวยศรีสะเกษนะครับซ้อมโชควิทยานะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเลยนะครับก็ประเภทเชิงไม่สนนะครับเดินหน้าท้าชนกล้าแลกกล้าบวกนะครับหัวจิตหัวใจ เกินร้อยครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้ยอดมณีมาขณะที่ยอดมณีนะครับมวยจากสตูลนะครับซ้อมสวนจากคาเฟ่เคยชนะมานะครับ ไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าเลียงผามานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้า วี ไอ พี นะครับและก็คู่ที่สองนะครับ เพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์เจอกับเพชรบางเสร่ปออ่าวทะเลบางเสร่นะครับเพชรตัดเพชรนะครับเพชรสองภาคมวยสุราษฎร์นะครับซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับที่ปทุมธานีนะครับอยู่กับทีมงานพี่บ่าววีนะครับก็ ประเภทมวยขวาสูงยาวเก๋าเกมนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรบางเสร่นะครับมวยจากสุรินทร์ครับซ้อมปอเป่าอินนะครับก็ประเภทมวยเข่าวงในปั้มล็อกรัดตีแข็งแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรบางเสร่นะครับและก็คู่ เอกนะครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าเจี๊ยบรามินทาครับเจอกับเจ้าพรพิทักษ์จอจักรศรีนะครับ เจ้าก้องกุลานี่มวยร้อยเอ็ดนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับก็ประเภทมวยซ้ายจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับกล้าแลกกล้าบวก ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกเจ้าวรพลนะครับ รายการ <coughs> วันลุมพินีนะครับขณะที่คู่ชกนะครับพรพิทักษ์นะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมแสงมรกตนะครับก็ ประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะเจ้าโจเซฟนะครับโจเซฟเจ็ดเมืองนนท์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ก้องกุลานะครับ <coughs> ก้องกุลาชอบตีนซ้ายนะครับชอบจังหวะฝีมือมวยชอบช่วงที่สองนะครับก้องกุลานะครับและก็เจ้าเกเก้นะครับก้องกุลาแล้วก็ ก้องกุลาแล้วก็ เจ้า วี ไอ พี นะครับมีอีกคู่หนึ่งนะครับคู่ที่สองนะครับเกเก้คอนเซปต์คาพัทยาเจอกับเจ้ามูฮัมเหม็ด แฟมิลี่มวยไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเกเก้นะครับเกเก้นักชกจากอิตาลีนะครับคู่นี้ชอบเกเก้นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ